เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้ง STY ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ ปาร์คคังซอสไตล์มีหวังอย่างแน่นอน เปิดโฉมสามแข้งโควต้าอายุเกินของมาโน่แกร่งขนาดไหนไปชมกันนะ โดยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชุดลุยศึกฟุตบอลไทยซีเกมนะฮะที่ประเทศเวียดนาม มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย ได้ประกาศแต่งตั้งมาโน่โพกิ้งขึ้นเป็นกุนซือชั่วคราวแทนโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะ ซึ่งทางมาดามแป้งนั้นยังได้ระบุอีกว่าทีมชาติไทยชุดนี้ต้องคว้าเหรียญทองให้จงได้สถานเดียวเท่านั้น เพื่อศรัทธาของแฟนบอลชาวไทย และก็เตรียมประชุมหารือกับทุกสโมสรในศึกไทยลีกเพื่อจะขอเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันของลีกหรือฟุตบอลถ้วยออกไป เพื่อเปิดทางให้สโมสรสามารถส่งผู้เล่นดีที่สุดนะฮะเข้าร่วมทัพช้างศึกทีมชาติไทย เพื่อเป็นกำลังสำคัญของทีมในการล่าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ ซึ่งหากสามารถตกลงกับสโมสรได้ นั่นจะทำให้ทัพช้างศึกสามารถเลือกนักเตะดีที่สุดนะฮะเข้าสู่ทีม โดยกันนี้มาเปิดสามโควต้าอายุเกินที่ดีที่สุดหากทางมาโน่โพกิ้งเลือกเข้าสู่ทีมได้ ซึ่งปาร์คคังซอชินตยังยังมีหวั่นอย่างแน่นอน เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันธีราทรบุญมาทัน อายุสามสิบสองปีจากทางบุรีรัมย์ โดยปัญหามากที่สุดของทีมชาติไทยชุดอายุสามปีอยู่ที่ตำแหน่งกองหลัง โดยธีราทรประสบการณ์จากการเป็นแชมป์เจลีกจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมชุดอายุสามปีได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ ที่สำคัญเจ้าอุ้มจะเป็นผู้นำของทีม จะสร้างแรงกระตุ้นให้รุ่นน้อง สร้างแรงกระตุ้นให้กับทีม เกมรับ เกมรุก ทางฝั่งซ้าย ชุดอายุสามปี เอาคู่แข่งซีเกมอยู่หมัดอย่างแน่นอน ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นศศลักษณ์ไหประโคน อายุ ยี่สิบหก ปีจากทางบุรีรัมย์ โดยแบ็กดีกรีแชมป์เคลีกลีกสุดทางเกาหลีใต้จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมชุดอายุ ยี่สิบสาม ปี ซึ่งทางศศลักษณ์นี้เล่นในทั้งซ้ายและก็ขวา เล่นในทั้งแบ็กและก็ริมเส้น รุกรับอย่างสนุกสุดขั้ว อยู่ที่ว่ามาโน่โพกิ้งจะจับเข่าเล่นตรงไหน และสุดท้ายนะผมก็จะเป็นสุภโชคสารชาติ อายุ ยี่สิบสาม ปีจากทางบุรีรัมย์ โดยหนึ่งแข้งไทยลีกที่สร้างความแตกต่างให้กับทางทีมได้ดีที่สุดนะฮะ จะเข้ามาปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งกับซีเกมอย่างแน่นอน ซึ่งทางสุภโชคนั้นเล่นในทุกตำแหน่งในแผงแนวรุก ช่วงหลังเขาถูกจับไปเล่นตำแหน่งกองหน้า แถมยังยิงประตูพาบุรีรัมย์คว้าแชมป์ในเกมล่าสุดกันอีกด้วย ซึ่งหากมาโน่โพกิ้งได้ผู้เล่นทั้งสามคนเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดซีเกม รับรองได้เลยว่าปาร์คคังซอ และก็ชินแตยังที่จะเบียดแย่งแชมป์กับไทย มีขาสั่นอย่างแน่นอนครับนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามตีข่าวดาวทองกล่าวถึงชนาธิป โดยงานนี้นะผมทางเวียดนามนะฮะตีข่าวมาว่าตำนานดาวทองได้กล่าวถึงชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยซึ่งในการรายงานระบุเลยว่าเลคองวินกองหน้าระดับตำนานทีมชาติเวียดนามยกชนาธิปสงกสินคือแข้งอาเซียนหนึ่งเดียวที่ประสบความสำเร็จบนเวทีญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันนี้โดยทั้งเลคองวินตำนานทัพดาวทองวัย สามสิบหก ปีผ่านการค้าแข้งในลีกญี่ปุ่นมาแล้วกับสโมสรฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรซึ่งตอนนั้นทีมอยู่ในศึกเจลีกสองกลับเปิดใจสนับสนุนให้นักเตะเวียดนามออกไปค้าแข้งต่างแดนโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเตะเวียดนามในครั้งนี้ผมคิดว่าการที่นักเตะเวียดนามจะสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมฟุตบอลอื่นๆอย่างเช่นญี่ปุ่นไทยหรือที่อื่นๆอย่างแรกเลยนะต้องเตรียมตัวระดับเยาวชนไปจนถึงระดับประเทศเพื่อจะเข้าใกล้แพลตฟอร์มฟุตบอลระดับชั้นนำได้ผมเห็นว่าเรานั้นกำลังเดินทางมาถูกทางแล้วในขณะนี้และผู้เล่นเวียดนามหลายคนสามารถไปต่างประเทศเพื่อจะพัฒนาได้โดยสภาพแวดล้อมของญี่ปุ่นนั้นเหมาะกับฟุตบอลเชิงเทคนิคนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในเอเชียดังนั้นจึงเหมาะสมสำหรับผู้เล่นเวียดนามอย่างไรก็ตามการจะประสบความสำเร็จที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้เล่นเวียดนามไม่เพียงแต่เราเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงผู้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันอีกด้วยปัจจุบันมีเพียงแค่ชนาธิปสงกสินเท่านั้นที่เป็นข้อยกเว้นที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเลอคองวินยังได้พูดถึงอนาคตของเหงียนกวงไห่แข้งระดับซูเปอร์สตาร์ของเวียดนามในยุคปัจจุบันว่าไม่ทราบนะฮะเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามจะย้ายไปยังที่ใดในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทำกันได้ลงคอ Omiya เปิดตัวแข้งใหม่เซอร์ไพรส์วันลำ โดยหลังจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวกระหึ่มที่เวียดนามว่าสโมสร Omiya อาดิจาทีมในศึกเจลีกสองเตรียมที่จะคว้าดังวันลำมือกาวทีมชาติเวียดนามไปร่วมทัพ นับตั้งแต่ที่ทางดังวันลำย้ายมาร่วมทีมเซเลโซซาก้ายังไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวจากการลงสนามหนึ่งนัดในศึก เอ ซี แอล เมื่อปีที่ผ่านมา โดยล่าสุดทำเอาเซอร์ไพรส์ดังวันลำกันเลยทีเดียวเมื่อทาง Omiya อาดิจาไม่ได้คว้าตัวดังวันลำซะอย่างนั้นแต่กลับไปประกาศเปิดตัวโคชิมุระในประตูจากทางกีประวันคิตายุสุเกะทีมในศึกที่สามมาเสริมทัพแทนอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ซึ่งนั่นทำให้ดังวันลำจะต้องอยู่แย่งมือหนึ่งจากทางคิมจินฮยองผู้รักษาประตูมือกาวบนถิ่นเซเลโซสกาต่อไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดโฉมรังเหย้าใหม่ ทีมชาติไทยฟีฟ่าเดย์ โดยงานนี้ทางมาโน่โพกิ้งเตรียมจะนำทีมชาติไทยชุดใหญ่ อุ่นเครื่องตามโปรแกรมฟีฟ่าเดย์สองแมตช์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และก็ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายน ที่ประเทศอุซเบกิสถานในครั้งนี้ ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลไทยกางแผนทีมชาติไทยนะฮะ เตรียมอุ่นเครื่องต่างจังหวัด โดยเล็งไปที่สมายศรีสะเกษเป็นรังเหย้าทีมชาติไทยในครั้งนี้ ซึ่งสนามแห่งนี้ศรีสะเกษเพิ่งจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเสร็จสิ้นไป ทางสมาคมได้ส่งเจ้าหน้าที่ทีมงานไปตรวจสนามการแข่งขัน รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายสำหรับเกมการแข่งขันสองแมตช์ของทีมชาติไทยแล้วในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมไทยลุ้นอาร์สตีข่าวใหญ่ เอ เอฟ ซี วางแผนสร้างเอเชียนซูเปอร์ลีก โดยรูปแบบการแข่งขันจะมีดังต่อไปนี้ ก็จะเป็นเอเชียนซูเปอร์ลีกนะฮะ จะมีเฉพาะสโมสรใหญ่ๆของทวีป ซึ่งมาจากทั้งโซนเอเชียตะวันตก หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ และก็อุซเบกิสถาน และก็โซนตะวันออก ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน และก็ออสเตรเลีย ส่วนจำนวนสโมสรที่ลงแข่งขันจะไม่เกิน ยี่สิบสี่ ทีม และก็ plan เริ่มตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เงินรางวัลนั้นคาดกันว่าจะเป็น สอง เท่าของรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งแต่ละสโมสรที่เข้าร่วมจะได้รับเงิน สอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณราว หกสิบเจ็ด ล้านบาท และรางวัลจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนชัยชนะ และก็ลำดับการแข่งขันที่สูงขึ้นในครั้งนี้ และเงินรางวัลรวมมูลค่านะฮะกว่า สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณราว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาทเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ไทยจะผลักดันไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สองยักษ์ใหญ่ไทยลีกทุ่มคว้าโซอาเรส กลายเป็นดาวยิงระดับแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้วสำหรับทางแฮมิลตันโซอาเรสกองหน้าหนองบัวพิช เอฟ ซี ที่ซันโบประตูในฤดูกาลนี้มากถึง สิบหก ประตู รั้งดาวซันโบลีกสูงสุดของเมืองไทย นำห่างอันดับสอง อิฟสันเมโลของทางขอนแก่นอยู่หนึ่งประตู และนำห่างสุภชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยของบุรีรัมย์อยู่สองประตู ซึ่งกระแสมาแรงเป็นอย่างมากนะฮะเมื่อสองทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย เป็นทีมที่มีกำลังด้านการเงินแข็งแกร่ง พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลถึง หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือน เพื่อจะคว้าตัวแฮมิลตันโซอาเรส มายืนล่าตะข่ายให้กับทีมในครั้งนี้ ทั้งนี้แฮมิลตันโซอาเรสรับค่าเหนื่อยอยู่กับทางหนองบัวพิช เอฟ ซี อยู่ที่ สี่แสน ต่อเดือน และเขากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องรอบทสรุปสุดท้ายจะเป็นเช่นไร เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ทีมแรกทีหนึ่งปล่อยตัวแข้งเทพลุยซีเกม โดยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ชุดลุยศึกฟุตบอลชายซีเกมภายใต้การนำทัพของมาโน่โปกิ้งกำลังรวบรวมผู้เล่นเข้าสู่ทีมเตรียมทำภารกิจสำคัญล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามโดยกันนี้จงอางพยองขอนแก่นนะฮะกลายเป็นทีมแรกแห่งศึกไทยลีกหนึ่งที่ประกาศพร้อมจะปล่อยตัวปีกตัวเก่งชิโอจักริดภารพลร่วมทัพช้างศึกทีมชาติไทยไปช่วยทีมล่าแชมป์ซีเกมที่ประเทศเวียดนาม เพราะทีมสโมสรต้องการจะให้ทีมชาติไทยมีทีมชุดที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดในการได้ล่าเหรียญทองในครั้งนี้สำหรับทางจิโอจักริดภารพลปีกจงอางพยองคือแข้งคนสำคัญที่มีส่วนช่วยทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีคว้าตั๋วไปเล่นชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานครั้งนี้ได้สำเร็จนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้ง STY ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ